สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ เอาแล้วนะครับคลิปนี้มาดูลายไม้กันนะครับพอดี มีน้องจากทางร้อยเอ็ดสั่งเข้ามาครับอยากจะได้ชุดบ่วงนะครับเอาเฉพาะชุดบ่วงนะครับก็คือมีกระโจมอยู่แล้วนะครับก็อยากจะได้ชุดบ่วง ก็เลยจะให้เลือกกิ่งให้นะครับพอดีกิ่งชุดนี้เพิ่ง ตากแดดเพิ่งหมาดนะครับเพิ่งจะตัดเพิ่งเอามาตัดเมื่อกี้เลยนะครับมาแยกออกดูว่าอันไหนจะพอที่จะเป็น ตัวไหนที่จะเป็นคอนตัวไหนที่จะเป็นแม่พะเนียดได้มั่งนะครับก็ โดยรวมตอนนี้มีอยู่4กิ่งนะครับที่สวยๆที่เห็นชัดเจน นะครับมาดูกิ่งแรกกันเลยนะครับ อันนี้คือนะครับ ตัวนี้คือไม้ที่แก่เต็มที่นะครับไม้เล็กแก่เต็มที่ลักษณะก็อย่างนี้นะครับ ก็มีออกสองกิ่งแยกนะครับตัวนี้เอาไว้วางพื้นได้สบายนะครับตัวนี้เป็นตัวแม่พะเนียดนะครับ ถ้าจะทำอกก็นี่ครับใช้กิ่งตัวนี้เป็นกิ่งเดียวกันนะครับ ตัดออกมาก็คือทำอกทาบตรงนี้เลยนะครับใส่กระโจม ตัวนี้ทำเป็นวงกระโจมนะครับใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับชุดหนึ่ง อันนี้ตัวที่สองนะครับกิ่งที่สองอันนี้ก็เป็นกิ่งแยกเหมือนกัน ไม้เขียวนะครับ ขึ้น ลาธรรมชาตินะครับ เขียวเข้มดำอันนี้คือกิ่งตะโกนะครับที่แก่แต่ว่ากิ่งเล็กนะครับก็จะมีกิ่งแยกตรงนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราวาง ก็จะง่ายนะครับตัวนี้ถ้าจะทำพร้อมชุดก็ตัด นะครับช่วงหลังมี ช่วงนี้ก็ทำเป็นตัว คอนกระโจมนะครับแล้วก็มาแปะใส่ตรงนี้นะครับทำ ช่วงกลไกตรงนี้นะครับพื้นที่พอนะครับตัวนี้ทำได้ทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็มาดูกิ่งที่3ครับตัวนี้เป็นลักษณะกิ่งโค้งลงนะครับ มีปลายโค้งลงด้านล่างนะครับนี่กิ่ง โค้งปลายไม้แก่เต็มที่เหมือนกันครับ มีรอยธรรมชาติมีรอย พวกกระรอกแทะนะครับ มีกิ่งพวกนี้ ตัวนี้นะครับถ้าจะทำทั้งชุดก็ได้นะครับนี่ครับ ถึงตรงนี้แล้วก็ที่เหลือก็ทำชุดกระโจมได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอาเฉพาะชุดก็ได้นะครับตัวนี้ทำคอนใส่ประมาณนี้นะครับตัวนี้อาจจะต้องแต่งหน่อยหนึ่งแต่ว่าลักษณะก็คือโดยรวมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ดูกิ่งที่4กันครับอันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ลักษณะเหมือนกัน โค้งนะครับลักษณะปลายโค้งลง โค้งลงนะครับ ตัวคอนจะมาอยู่ตำแหน่งนี้หรืออาจจะขึ้นมาตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับทำเป็นคอนซ้อนตัวนี้ออกมาแล้วก็ไว้เสียบใบไม้นะครับเสียบกิ่งไม้ นะครับโค้ง อันนี้โค้งสวยนะครับ มีร่องรอยของกระรอกกระแตธรรมชาตินะครับพวกนี้เวลาทำก็เอาปุ่มพวกนี้ออกนะครับ ออกก็เหลือไว้เป็นบางส่วนให้งานมันสวยงามครับตอนนี้ก็ยาว พวกนี้ทำเป็นอกพะเนียดได้เลยคือครบชุดนะครับ ทำครบชุดได้เลยตัวนี้เวลา ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนเธอที่เป็น คอนนะครับนี่ครับ สวยเลยครับคอนไม้แก่เต็มที่ แต่มีเยอะนะครับมีเยอะมีเยอะนะครับ ครับ ยังไม่ได้ตัดได้ซอยออกมานะครับ มีหลายตัวที่พร้อมที่จะทำ แต่ว่า อันนี้คือตัวที่จะเป็นแม่เพนียดได้นะครับ มี1 2 3 4มี4ชุดนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าน้องที่101เนี่ยจะเอา ชุดไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ใครที่ทักเข้ามาก็จะส่งให้ดูว่าจะเอาตัวไหนชุดไหนนะครับ ชอบไม้ชิ้นไหนลีลาไหนก็เลือกเอานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นกิ่งตรง ผมว่าจะลองทำเป็นเพนียด2ชาน ลองดูนะครับ ใช้กิ่งนี้เลยนะครับ ทำเป็น2ชาน ดูว่าจะเลียนแบบธรรมชาติเอาไว้ ต่อนก เขาใหญ่เขาชบานะครับ เดี๋ยวจะลองทำดู ว่างๆแล้วจะลองทำดูว่าไม้ตัวนี้ตรงสวยนะครับ นี่ครับมีลายดอกลายเขียว ขึ้นลาขาวลาเขียวตามธรรมชาตินะครับ ดูครับสวยครับ กิ่งตะโกถ้าแก่ขึ้นมาก็ สวยครับไม่ต้องทำสีทำอะไรเพิ่มนะครับ นะครับถ้าลักษณะของ พวกที่เป็นกิ่งอ่อน กิ่งอ่อนก็จะเป็น นะสีก็จะออกอย่างนี้ นะครับ สี ก็ยังจะเป็นเปลือกขาวๆอยู่นะครับ ถ้าอ่อน แต่ถ้าแก่เข้มขึ้นมาก็นี่ครับ อย่างพวกนี้นะฮะอย่างนี้ ครับ ตากไว้นะครับตากไว้หลายแดดแล้วด้วยนะครับ จนตอนนี้เหนียวพร้อมที่จะดัดเนี่ยอย่างเงี้ยมาทำคอนได้นะครับ อันนี้คือแก่นะครับ ต้องมา ดัดมาเอาเข้า บล็อกดัดคอนนะครับ พวกนี้ทำคอนได้นะครับ ตัวนี้จะดัดตัวนี้ไปทำคอนเนี่ยฮะเพราะถ้าแก่อย่างนี้ ได้ ตัวนี้จริงๆทำเป็นอกเป็นแม่เพนียดได้เลยนะครับ กิ่งนี้นะฮะนี่สวยมันสวยเหมือนกันครับ ตัวนี้ เล็ก ตัดช่วงนี้ไปทำกระโจมนะครับ ช่วงนี้เหลือก็วางกลไกแล้วก็กิ่งตัวนี้เราเสริมกิ่งนี้เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้อีกชุดหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจก็ยังไงก็ ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ